อันนี้ที่สงสัยที่เก็บพระเนี่ยนะ อันนี้เป็นพระที่ผอ.ไม่ได้ปล่อยก็เลย สงสัยว่าที่ยกหนักๆกันนะจะมีพระไหมแล้วก็ได้โกยขึ้นมานะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบมีเมษาวันที่ยี่สิบเมษา วันที่จะเปิดหีบนะแต่อันนี้ผอ.จะเคลียร์เก็บแล้วก็เห็นว่าหีบหนักก็เลยลองรื้อมีพระจริงๆมาดูใกล้ๆนี่ค่ะผอ.คิดว่าจะต้องมีพระแล้วก็มีจริงๆค่ะ ก็เลยต้องโกย โกยท่านขึ้นมาหรือกอบเก็บขึ้นมานี่ค่ะ นี่เป็นเนื้อสากลนิยมหนึ่งสองสามเพื่อที่จะ เอา พระขึ้นสงสัยค่ะก็เลย ก็เลยต้องรื้อแล้วเจอจริงๆนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอจริงๆไม่งั้นเนี่ยถ้าผอ.รู้สึกว่า มีพระก็ต้องรีบถ้าเราไม่รู้ไม่เป็นไร ตอนที่เรายังไม่เปิดไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เมื่อเมื่อเรารู้ว่า สงสัยว่า มีพระก็ต้องรื้อ แล้วก็เจอจริงๆนี่เป็นเนื้อสากลนิยมที่เก็บนะคะ วันนี้ใครจะจองเบิกฤกษ์ตามที่โพสต์ต้องรีบจองเพราะวันนี้เปิดหีบนะคะ เหนื่อยมากยังไม่ได้นอน อันนี้จะยกวันนี้วันพระด้วยนะคะ วันนี้กำลัง ให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปยก พระหนึ่งหีบเท่านี้เพื่อที่จะมาจัดรางวัลอันนี้คือฟรีทั้งหมดนะคะพอหนูเดินไปถ่ายนั่นคือรางวัลฟรี บนโต๊ะนั่นคือฟรีทั้งหมดกำลังจะ ตอนนี้วันนี้จะให้เคลียร์จบเคลียร์ รอบนี้เคลียร์ให้คนละสามสิบองค์สามสิบองค์นี้ รางวัลสามสิบองค์ทั้งหมดนะคะทั้งหมดที่เห็นเคลียร์จบนี้ จะเริ่มรับสมัครใหม่สำหรับคนที่ตั้งใจแชร์ แต่จะลดเหลือเดือนละห้าองค์ นะคะเลยแจ้งให้ทราบอันมาดูพระอีกทีนึง ได้หนักนะคะนี่โกยไปแล้วหลายถาดจนเหลือเกือบครึ่งหีบอันนี้มันฐานนี่ก็ฐานแสดงว่ามีถึงสององค์ตรงนี้ บันทึกคลิปไว้ต่อเนื่องนะ ว่าทำไมหนักมาก น่าจะสององค์นะคะ พระพุทธรูปที่อยู่ในหีบเนี่ยล้ำค่ามาก ไม่ได้หากันง่ายๆเลย พระพุทธรูปโบราณเก่าแก่แต่เราจะต้องดูว่าเป็นปางอะไรนะคะ แต่น่าจะสองนะคะเพราะว่านี่เหมือนฐานเนาะ เหมือนฐานอีกข้างหนึ่ง แต่พระต้องค่อยๆระวังค่ะ ต้องถนอมท่าน อืมแต่การให้ดูต่อเนื่องเลยน่าจะไม่เกินห้านาที ต่อเนื่องไว้แล้วอันนี้สององค์เดี๋ยวหนูเตรียมรับแล้วลูก โอ้ ล้ำค่ามากเลย
ให้พี่ไปรับรับของ
อือ อ่ะช่วยหน่อยลูกหนักนะ โอเค โอ้สาธุเกียรติประตู ช่วยหน่อยลูก
เดี๋ยวนะอ่ะอืม
อ่าดูพิมพ์อะไร เอียงแสน ใช่ไหม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ยกมาจากข้างบนน่ะ อุ้ยอุ้ยลูกแม่ อันนี้ดูสิ อันนี้เป็นการเสียสละจากผอ.ฟ้าว้าย มีอีกไหม
นี่นะฮะ
นี่นะ นี่นะนี่ต้องมีพระพุทธรูปอีก อันนี้พระก้นหีบ สง่างามมาก ท่านอยู่ คนละที่คนละทิศแต่ได้
อืม
นี่ อูอุทัย อู่แสนสุขใครได้ ครอบครอง ผู้ที่ต้องมีบุญบารมีสูง พระที่หายากที่สุดคืออู่แสนสุข